สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้มาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์กันต่อนะคะ เนื้อหานะคะ คุณครูสอนไปครั้งหนึ่งแล้วเมื่อวานนะคะ เรื่องของวัสดุนะคะ เรามาต่อกัน เดี๋ยวคุณครูทบทวนเรื่องของวัสดุให้นักเรียนนิดนึงนะคะ วัสดุ วัสดุที่ใช้ทำของเล่นและของใช้ ในเรื่องนี้ที่เราเรียนเนี่ย เราเรียนเรื่องของ ดูว่าวัสดุอะไรเป็นของเล่น และวัสดุอะไรเป็นของใช้นะคะ วัสดุทำมาจาก นะคะ วัสดุนะคะ รอบๆตัวเราเนี่ยมีของเล่นแล้วก็ของใช้หลายชนิด เราเรียกว่าวัตถุนะคะ ซึ่งวัตถุแต่ละชนิดอาจจะมีลักษณะบางอย่างเหมือนกัน หรือแตกต่างกัน เช่น สีพื้นผิวพวกนี้นะคะ นี่ขึ้นอยู่กับวัสดุที่นำมาใช้ทำวัตถุนั้น นักเรียนเจอคำสองคำแล้วใช่ไหมคะ คราวที่แล้วคุณครูพูดครั้งหนึ่งแล้วว่า ข้อแตกต่างของวัสดุกับวัตถุเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร วัสดุคือสิ่งที่นำมาใช้ทำเป็น วัตถุหรือสิ่งของต่างๆนะคะ วัสดุคือสิ่งที่จะนำมาทำเป็น วัตถุหรือสิ่งของต่างๆ เช่นไม้ยางนะคะ พลาสติก นะคะ ดิน หิน พวกนี้ล้วนแต่เป็นวัสดุ วัตถุคืออะไร วัตถุคือสิ่งของที่ทำจากวัสดุ นะคะ ซึ่งเรานำมาใช้งานใช้เป็นของเล่นใช้เป็นของใช้นะคะ เช่นลูกบอล โต๊ะ เก้าอี้ โซฟา เหมือนอย่างในภาพ นะคะ ในภาพก็ถามว่าของเล่นของใช้ของเพื่อนๆทำมาจากวัสดุอะไรบ้างนะคะ คราวที่แล้วคุณครูให้นักเรียนดูไปครั้งหนึ่งแล้วอ่ะเรามาทบทวนกันอ่ะอย่างลูกบอลสีชมพูนี่เป็นของเล่นหรือของใช้คะ อันนี้เป็นของเล่นหรือของใช้คะ อันนี้เป็นของของเล่นนะคะ เป็นของเล่นทำมาจากอะไรเอ่ยลูกบอล ทำมาจากพลาสติกนะคะอ่ะชั้นวางหนังสือ อันนี้นะคะ ชั้นวางหนังสือนักเรียนเห็นไหมคะ อ่าเลเซอร์ เมื่อกี้ครูลืมชี้เลชี้เลเซอร์ที่ลูกบอลสีชมพูอันนี้นะคะอ่ะทีนี้มาที่ไม้ อันนี้นักเรียนเห็นใช่ไหมคะ อ่าทำมาจากอะไรคะชั้นวางหนังสือทำมาจากไม้นะคะทำมาจากไม้ เป็นของเล่นหรือของใช้คะชั้นวางหนังสือ ชั้นวางหนังสือเป็น ชั้นวางหนังสือเป็น ใช้นะคะโซฟาโซฟาเป็นของเล่นหรือของใช้คะ โซฟาเป็นของ เป็นของใช้ทำมาจากอะไรคะโซฟา ทำมาจาก หนัง นะคะหนังหรือพวกพลาสติกผสมนะคะ ต่อนะคะทีนี้มาต่อเนื้อหาต่อไปนะที่คุณครูสัญญาไว้คราวที่แล้วว่าคุณครูจะหา วัสดุนะคะตัวอย่างของวัสดุมาให้นักเรียนดูนะคะนี่คือตัวอย่างของวัสดุที่จะนำมาทำเป็นวัตถุ งง ตั้งใจฟังดีๆนะคะ นักเรียนจะงงกับคำสองคำนี้คือ วัสดุ วัตถุ ในภาพนี้ทั้งหมดคือวัสดุนะคะ มีไม้ มีดิน มียางพารา มีพลาสติก มีฝ้าย มีเส้นใยสังเคราะห์ มีหิน แล้วก็มีโลหะ นี่เราเรียกว่า วัสดุ ถ้าเรานำไม้อันเนี้ยไปทำเป็นโต๊ะนะคะ ไปทำเป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาไม้ของพวกเรา เราจะเรียกตุ๊กตาไม้กับโต๊ะว่าวัตถุนะคะ วัตถุ นี่คือดินกองดิน ดินเป็นวัสดุ ถ้าเป็นกองกองอยู่แบบนี้เป็นวัสดุ แต่เมื่อไหร่ถ้าเอาดินอันเนี้ยไปปั้นเป็นตุ๊กตาดินเผา เอาไปทำเป็นชุดหม้อดินนะคะ เอาทำเป็นเจกันดินนะคะ ทำเป็นเจกัน เราจะเรียกหม้อดินเจกันหรือตุ๊กตาดินเผาว่าวัตถุนะคะ วัตถุ ยางพารา อันนี้นะคะ ยางพารา น้ำยางพาราเราเป็นเด็กใต้เรารู้จักนะ ยางพาราแน่นอนเลย ถ้าเป็นยางพาราเฉยๆนะคะ ยังไม่ได้เอาไปแปรรูป เอาไปทำอะไรต่างๆนานา มันคือวัสดุ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเอายางพาราไปทำเป็นล้อรถยนต์นะคะ ทำเป็นล้อรถจักรยาน ทำเป็นล้อรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ทำเป็นพื้นนะคะ ทำเป็นที่นอน นักเรียนเคยได้ยินที่นอนยางพาราไหม หมอนยางพารานะคะ พวกนี้หมอนยางพาราเอ่ย ที่นอนยางพาราเอ่ย หรือล้อรถยนต์เอ่ย ล้อจักรยานเอ่ย พวกนี้เราเรียกว่าวัตถุนะคะ วัตถุ พลาสติกเห็นไหมคะ เม็ดพลาสติกโกงๆอยู่แบบเนี้ย อันนี้เราเรียกว่าวัสดุ แต่ถ้าเมื่อไหร่เอาพลาสติกอันเนี้ยไปทำเป็นกล่อง เอาไปทำเป็นถุงพลาสติกนะคะ เอาไปทำเป็นชั้นวางของนะคะ เอาไปทำเป็นอะไรอีกคะ พลาสติกเอาไปทำอะไรอีกเอ่ย เอาไปทำของเล่นนะคะ พวกนี้เราเรียกว่าวัตถุนะคะ วัตถุฝ้าย เห็นไหมคะ ฝ้ายดอกต้นฝ้ายเนี่ยจะมีดอกมาแบบนี้นะคะ ต้นฝ้ายจะมีดอกออกมาแบบนี้ เราก็เอาดอกอันนี้ค่ะ ไปปั่นให้เป็นเส้นใยแล้วก็ทอเป็นเสื้อผ้า ถักทอเป็นเสื้อผ้านะคะ เราเรียกว่าผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายนะคะนำมาทำเป็นเสื้อผ้า กลายเป็นเสื้อผ้าแล้วนะคะ เราเรียกว่าวัตถุนะคะ กลายเป็นสิ่งของกลายเป็นถุงผ้าแล้วเราเรียกมันว่าวัตถุ ถ้ามันยังเป็นดอกแบบนี้ค่ะเป็นดอกแบบนี้เราเรียกมันว่า วัตถุ ขอไปค่ะเราเรียกมันว่าวัสดุนะคะวัสดุเส้นใยสังเคราะห์เป็นผงๆแบบนี้เมื่อไหร่ที่เราเอาทำเป็นเส้นเชือกเชือกไนล่อนเอาไปทำเป็นกระเป๋าพวกนี้เราจะเรียกมันว่าวัตถุนะคะหิน ถ้าเราเอาไปทำเป็นครกทำเป็นหินลับมีด นะคะทำเป็นกระเบื้องปูพื้นนะคะเราจะเรียกมันว่าวัตถุแต่ถ้าเป็นก้อนหินธรรมดาวางอยู่ที่พื้นนะคะเราจะเรียกมันว่าวัสดุนะคะโลหะก้อนโลหะหรือแร่โลหะต่างๆนะคะถ้ายังไม่ได้เอาเป็นขึ้นรูปนะคะเราเรียกมันว่าวัสดุแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเอาเป็นไปทำเป็นหม้อทำเป็นกระทะทำเป็นมีดเราจะเรียกมันว่าวัตถุนะคะวัตถุนี่คือข้อแตกต่างของวัสดุกับวัตถุนะคะ ลักษณะของวัสดุนะคะ ลักษณะของวัตถุขอไปค่ะลักษณะของวัสดุนะคะวัตถุเป็นสิ่งของเป็นของเล่นและของใช้ต่าง ที่ทำมาจากวัสดุหลายๆชนิดนะคะวัตถุอาจจะทำมาจากผ้า ยางหินกระดาษไม้โลหะหรือพลาสติกนะคะซึ่งวัตถุแต่ละอย่างอาจทำมาจาก วัสดุชนิดเดียวกันหรือวัสดุหลายชนิดประกอบกัน โดยวัสดุเหล่านี้มีลักษณะบางอย่างเหมือนกันหรืออาจมีลักษณะบางอย่างแตกกันนั่นเอง เมื่อนำวัสดุชนิดต่างๆไปทำเป็นวัตถุจะทำให้วัตถุที่นั้นมีคุณสมบัติแตก นะคะ การนำวัสดุ นะคะมาทำเป็นวัตถุเนี่ยเราต้องเลือกคุณสมบัติของวัสดุเหมาะให้เหมาะสมต่อการใช้งาน ถ้าเราจะทำ ตู้ใส่หนังสือเหมือนในภาพเห็นไหมคะเราต้องเลือกวัสดุอะไรมาทำตู้คะเราเลือกกระดาษมาทำตู้ได้ไหม ได้ไหมคะ ถ้าเราอยากได้วัตถุคือตู้ เราจะต้องเลือกวัสดุอะไรคะ มาทำตู้เราต้องเลือกกลุ่มของโลหะเห็นไหมคะ ตู้อันนี้นะคะเราอาจจะเลือกกลุ่มของโลหะ หรือเราอาจจะเลือกไม้มาทำตู้นะคะเรากระดาษมาทำตู้ได้ไหมไม่ได้เพราะมันไม่แข็งแรงทนทานเราต้องเอาของเราต้องเอาวัสดุนะคะที่มันแข็งแรงทนทานมาทำตู้นะคะตู้อันนี้เราเรียกว่าวัตถุแต่สิ่งที่เอามาทำเป็นตู้เราเรียกว่าวัสดุนะคะฉะนั้นการใช้การทำของเล่นหรือของใช้ต้องทำให้เหมาะสมต่อการใช้งานนะคะของเล่นของน้องเด็กเล็กๆจะต้องเป็นยังไงนะทำมาจากพลาสติกนิ่มๆนะคะไม่มีเหลี่ยมมันจะได้ไม่บาดหรือว่าไม่ถูกตัวน้องไม่เป็นอันตรายนั่นเองน้ำหนักเบานะคะ อ่ามาต่อนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าวัสดุเป็นสิ่งที่นำมาใช้ทำวัตถุต่างๆนะคะ วัสดุมีหลายชนิด เช่นผ้า หิน กระดาษ ไม้ โลหะ พลาสติก ยาง แก้ว ดิน พวกนี้เราเรียกว่าวัสดุนะคะ วัสดุแต่ละชนิดอาจจะมีลักษณะที่สังเกตบางอย่างไม่เหมือนกัน แล้วก็บางอย่างแตก นะคะ ไม้นะคะ คุณสมบัติของไม้คือมีความแข็งทนทาน ไม่เป็นสนิม ไม่ยืดหยุ่น เผาได้ หากถูกน้ำบ่อยๆ ก็จะเกิดความชื้นนั่นเองมันผุได้ ผ้านะคะ จะมีความคุณสมบัติความอ่อนนุ่ม ดูดซับน้ำได้ดี ไม่ทนความร้อน เผาไหม้ได้ สามารถพับเป็นรูปร่างได้นะคะ กระดาษมีลักษณะเป็นแผ่นบางๆ น้ำหนักเบา ฉีกขาดง่าย ไม่ยืดหยุ่น เผาไหม้ได้ แล้วก็เปื่อยยุ่ยง่ายเมื่อโดน ยาง ลักษณะอ่อนนุ่ม ผิวเรียบหรือขรุขระยืดหยุ่นได้ดีกันน้ำได้นะคะ เผาไหม้ได้ ไม่นำความร้อนแล้วก็ไม่นำไฟฟ้า นะคะ พลาสติกล่ะ พลาสติกนะคะ พลาสติกมีความแข็ง มีลักษณะแข็ง ผิวเรียบ น้ำหนักเบา กันน้ำได้ดี ยืดหยุ่นเล็กน้อย ไม่นำความร้อน ไม่นำไฟฟ้านะคะ แล้วก็ทนต่อความร้อนได้สูง กลุ่มของโลหะ โลหะก็คือกลุ่มของเหล็กเนี่ยค่ะ มีลักษณะแข็งทนทานไม่ยืดหยุ่น พื้นผิวเรียบมีความมันวาวนะคะ นำความร้อนแล้วก็นำไฟฟ้าได้ดี โลหะบางชนิดเมื่อได้รับความชื้นจะเกิดสนิมนะคะ เห็นไหมคะ เหล็กถ้าเราเอาไปให้มันเจอฝนเยอะๆนะคะ ก็จะเกิดสนิมนะคะ แก้วนะคะ มีลักษณะใสโปร่งใสผิวเรียบ ทนต่อการขูดขีด ทนต่อความร้อน สะท้อนแสงได้ แตกหักง่ายเมื่อกระทบหรือตกพื้นนะคะ หินมีลักษณะแข็ง พื้นผิวเรียบหรือขรุขระ ไม่ยืดหยุ่น มีน้ำหนักมาก ทนต่อความร้อน แล้วก็ไม่นำไฟฟ้า นั่นคือคุณสมบัติของหินนะคะ นี่คือตัวอย่างของวัสดุนะคะ ตัวอย่างของวัสดุ ทีนี้ครูมีใบ นะคะ ครูมีใบงานให้นักเรียนทำของเล่นของใช้นะคะ เขียนชื่อของเล่นของใช้ลงในช่องให้ถูกต้อง ตัวอย่างของเล่น ของเล่นของนักเรียนนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย ของเล่นของนักเรียนมีอะไรบ้าง ตุ๊กตา นะคะ นักเรียนก็เขียนเข้าไปในนี้เลย ตุ๊กตาเป็นของเล่น ของใช้ของนักเรียนอะไรคะ ของใช้ที่นักเรียนใช้ ดินสอ นะคะ ดินสอ ปากกา ไม้บรรทัด สมุด หนังสือ นี่คือของใช้ ของเล่น ยกตัวอย่างสิ อ่า ของเล่นมีอะไรบ้าง ตุ๊กตา อะไรอีกคะ รถบังคับ อะไรอีกคะ ลองคิดเองคุณครูคิดให้สองอย่างละ ลองคิดเองดูซิว่าได้ไหมนะคะ เขียนไม่ถูก ลองให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ เพราะเราอันนี้เราไม่ได้อยู่ที่โรงเรียน บางทีบางคำนักเรียนอาจจะสะกดไม่ถูก ก็ลองให้คุณพ่อคุณแม่ช่วย แต่นักเรียนต้องเขียนด้วยตัวเองนะคะ ฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็คุณครูมีเรื่องที่จะสอนนักเรียนเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมทำใบงานด้วยนะคะ